สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องของเราอีกแล้วเนาะแล้วตอนนี้เราก็เพิ่งตื่นนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ เราเพิ่งตื่นแบบ ดูหน้าดิโหแบบโคตรจะสดอะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนไปทำ vlog นะคะ ตามติดชีวิตของเราหนึ่งวันว่าชีวิตที่ใกล้จะเปิดเทอมในอาทิตย์หน้าแล้วเนี่ยเราทำอะไรบ้างเราเตรียมตัวยังไงบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปตามเราหนึ่งวันเลย เออ ก็วันนี้เราจะกลับมหาลัยแล้วนะคะทุกคนเราจะกลับไปเป็นเด็กหอแล้ว เราก็เลยอยากทำคลิปให้ทุกคนดูว่าเราทำอะไรบ้างวันนี้นะคะ วันนี้เราก็มีแผนแบบหลายๆอย่างเลย เดี๋ยวเราจะไปทำตามแผนได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกัน เนี่ยเป็นคนที่แบบติดการตบมือมากไม่รู้จะตบมือทำไมก็ตอนนี้มินก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงสกินแคร์กันก่อนเลย อันดับแรกก็คือมินลงน้ำตบก่อนนะคะทุกคนเพื่อให้ผิวมันตื่น สภาพผมอะไรเงี้ยคือไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมินจะทาลิปบาล์มก่อนนะคะ เพราะว่าปากแห้งมากเลยสกินแคร์นี่แล้วแต่ทุกคนแบบจะเลือกลงที่ถูกกับผิวตัวเองเลยนะคะ
หลังจากที่เราอยู่บ้านมาประมาณแบบว่าเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนอะวันนี้ก็คือจะต้องกลับไปมหาลัยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่อยากกลับเลย
รู้สึกแบบโอ้ยไม่อยากกลับแล้วอะไรเงี้ยคืออยู่บ้านนานก็ไม่อยากจะกลับไปที่นู่น
ขึ้นปีสามแบบเร็วเร็วมากๆแบบไม่คิดว่าฉันจะขึ้นปีสามเร็วขนาดนี้แล้วก็ขึ้นมาแบบงงๆ
เมื่อกี้ลืมบอกมินทำมอยเจอไรเซอร์นะคะของ CeraVe ปีนี้ก็คือจะได้กลับมาเรียนในมอแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่เพราะว่าเคยไปเรียนในมอตอนประมาณปีหนึ่ง ปีหนึ่งแค่เทอมเดียวด้วยนะทุกคนปีหนึ่งเทอมหนึ่งแล้วก็ไม่มีรับน้องไม่มีเฟชชี่ไม่มีอะไรทั้งนั้นคือผ่านการเป็นเฟชชี่มาได้ยังไงก็ยังไม่รู้เลยไม่เคยสัมผัสความเป็นเฟชชี่เออเกือบลืมทากันแดดไว้ทุกคนก็วันนี้จะมาใช้ตัวนี้เลยนะคะ เป็นกันแดด tone up เนาะตัวนี้เป็นกันแดด tone up ของ Q Press นะคะ น้องเขาคนนี้ก็คือมี เอส พี เอฟ ถึง ห้าสิบ บวกแล้วก็ พี เอ บวกบวกเลยนะตัวนี้ก็คือสวยเป๊ะคุมมันตลอดทั้งวัน อย่าลืมทาคอด้วยนะคะทุกคนโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ทากันแดดเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่มีชอบตัวนี้มากๆเลยเพราะว่าเขาจะปรับสีผิวเราเนี่ยให้มันขาวขึ้นหนึ่งระดับเลยทุกคนไม่น่าแบบดูอมชมพูทำให้หน้ามันดูแบบสดใสอะไรเงี้ยมันดูไม่โทรมกลิ่นหอมด้วยนะคะทุกคนกลิ่นหอมแบบอ่อนๆเกลี่ยง่ายมากๆด้วย ทุกคนดูดิคือซึมแล้วนะคะ แล้วก็หน้ามิเนี่ยขาวขึ้นหนึ่งระดับเลยนะคะ จากเมื่อกี้ที่แบบเออหน้าฉันแบบโทรมๆแล้วก็ตอนนี้ดูหน้าแบบ bright ขึ้นมาเลย จะใช้ตัวนี้เป็น makeup base ทุกครั้งเลยก่อนแต่งหน้านะคะก็จะต้องมีน้องคนนี้คือขาดไม่ได้เลย ทาไปแล้วผิวสวยมากทุกคนดูดิบอกว่าตัวนี้ยังคุมมันแล้วก็กันน้ำด้วยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรอยสิวไม่ได้มีปัญหาเรื่องรูขุมขนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้น้องคนนี้ตัวเดียวจบเลยคือสามารถออกจากบ้านได้
ใครที่มองว่า makeup base ไม่สำคัญคือสำคัญมากๆเลยนะสำหรับมินคือถ้าวันไหนมินไม่ได้ใช้ makeup base มันจะรู้สึกแบบขาดอะไรไปวะเฮ้ยหน้าฉันขาดอะไรวะวันไหนที่ได้ใช้จะรู้สึกโอ้โหหน้าสวยมาก
นั่นแหละทุกคนใครที่ไม่เคยลอง makeup base ต้องลองต้องลองตัวนี้จริงๆ ซึ่งซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมาก นี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อของเขานะคะ ทุกคนเป็นเนื้อสีชมพูอ่อนๆนะ อุ้ยเสียดาย ฉันเสียดายอ่ะทำไมมันบีบออกมาเยอะขนาดนี้ ไม่เป็นไรไปทาหน้าต่อ ใช้ได้ทุกสีผิวด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบเออฉันแบบผิวสองสีหรือว่าผิวสีแทนจะใช้ได้ไหมใช้ได้นะ เพราะว่าเขาจะปรับสภาพตามสีผิวเราเลย ลงกันแดด tone up เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนมินก็จะมาลงตัวนี้เลย base tint ทุกคนมีประสบการณ์เปิดเทอมมาเล่ากันหรือเปล่า ส่วนเรานะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเปิดเทอมแล้วยังไม่ได้ซื้อชุดเลย วันนี้ก็เลยว่าจะเออไปหาดูชุดด้วย
นะตอนเข้าปีหนึ่งมันก็จะรู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบจะขึ้นปีสามแล้วมันรู้สึกแบบไอ้เหี้ยจะเปิดเทอมแล้วอะวะรู้สึกแบบไม่อยากไปเรียนเลย
มาเจอกันอีกทีตอนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ กินกับอะไร ตอนนี้เราก็มารับปั้นอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปบ้านคืนเนาะ เพราะว่ามินยังไม่ได้เอาของมินมาเลย แล้วก็ปั้นเนี่ยมีของมีของที่จะไปบ้านมินด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยเออมารับก่อน ที่บอกว่าฉันไม่ได้แบบปัดขนตาเลยนะ ทุกคนอาจจะดูแปลกตาแปลกใจนิดนึง เพราะว่าวันนี้จะไปต่อขนตา คือห้ามปัดมาสคาร่านะคะ วันนี้นะคะเราก็ทำการออกเดินทางและเรียบร้อยเว้ย แล้วแบบแม่มี breakfast มาให้ด้วย
อาหารเช้าหรือว่า breakfast คนอื่นก็จะเป็นขนมปังไข่อะไรนู่นนี่นั่นใช่ป่ะเป็นของที่แบบมีประโยชน์แบบเออเป็นของที่อิ่มท้องแต่ของเราก็คือ
ส้มตำค่ะ เออ ฟังไม่ผิด ก็คืออาหารเช้าของเราก็คือส้มตำเป็นแบบแม่ทำเองด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยมีส้อมมาให้ด้วยเพื่อจะกินบนรถนั่นเอง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ ไปแล้วนะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงหอแล้วนะคะ แล้วก็ของเยอะมากเดี๋ยวให้ดู อันนั้นคือของของเราสัมภาระของเราที่เรามาถึงแล้วนะ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปต่อขนตากันนะคะ ดูรถที่เราไปนะสวัสดีสวัสดีสวัสดี เพื่อนสวัสดีเพื่อน ทุกคนอันนี้ก็คือขนตาที่เราต่อมานะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นห้องละ เราไปแวะเล่นห้องเพื่อนมา โอเค เดี๋ยวเรากลับมาถึงห้องก็ไปคลีนหน้าก่อน วันนี้ใช้ cleansing ของ Nivea นะคะทุกคนเฮ้ยทุกคนตอนแรกอะเราว่าจะพาทุกคนไปแบบไปดูแบบชุดนักศึกษาด้วยนะ แต่ว่าเราแบบไปไม่ทันไง แล้วฝนก็ตกด้วยวันนี้ ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวทำคลิปแบบไปช็อปชุดนักศึกษาเป็น อี พี แยกแล้วกันเนาะนี่หน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวลงน้ำตบก่อน เพราะว่าหน้าเริ่มแห้งแล้ว ก็จะตบๆให้มันเข้าหน้าอย่างนี้ มินก็จะลงแบบเป็นสกินแคร์ที่มันจะเป็นพวกน้ำๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลงอะไรที่มันเป็นเนื้อเจล แล้วก็เป็นเนื้อครีมทีหลัง จะลงเป็นเซรั่มของรันอลันนะคะ ต่อไปนะคะมินก็จะมาลงเป็นน้องคนนี้เลย เป็นเจลหน้าใสของ Q p a s t เป็น feel เหมือนคล้ายๆ sleeping mask นะทุกคนแบบตื่นมาก็คือเหมือนนอนครบแบบแปดชั่วโมง ตัวนี้ซึมเร็วด้วยนะทุกคนแล้วก็สบายผิวมาก เอาไปแช่เย็นอะไรเงี้ยแล้วมาทาคือแบบโหรู้สึกดีมากมินก็จะแบบทาหนาๆไปเลยนะคะ เพราะว่าแบบเราชอบ เห็นปะว่าเนี่ยน้องเขาจะเป็นเจลใสๆแบบนี้เลย คือเขาก็จะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคน ตัวนี้เขาก็จะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยผิวอิ่มฟู ผิวแบบชุ่มชื้น ใครที่ผิวแห้งหรือว่าหน้าแห้งเนี่ยมินแนะนำลงตัวนี้ไปเลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็คือจะรู้สึกแบบหน้าคือดีอะเหมือนนอนครบแปดชั่วโมงแบบหน้าชุ่มชื้นมาก ตัวนี้แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ด้วยนะ จะเรียกสั้นๆว่ามาร์คเจลหน้าใสก็ได้นะคะ ทุกคนคือใช้แล้วหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นจริง ตัวนี้ใช้ก่อนนอนนะคะ ทุกคนเหมือนน้องเขาแบบจะเข้าไปฟื้นฟูผิวที่มันแบบว่าโหไม่ไหวแล้ว ฟื้นฟูผิวที่มันแบบเหนื่อยล้ามาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะพัดพัดพัดให้น้องซึมเข้าผิว มินจะบอกว่าราคาน้องคือโคตรจะถูก สามสิบเก้า บาทเท่านั้นก็คือถูกมากต้องไปลองนะครีมบำรุงเราก่อนนอนก็จะแค่นี้เลยสามตัว ไม่ค่อยจะทาเยอะมากนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมินก็จะทาลิปบาล์มตรงปาก ลิปบาล์มมินใช้เป็นตัวเดิมเลยนะคะ เป็นของ Baby Bubble ตัวนี้สีแอปเปิลทาลงไปเลยทุกคน รู้อย่างนี้เราทาก่อนทาครีมดีกว่าเนาะคุณจะได้ไม่ต้องกลัวหน้าเราหน้ามันดูมีสีสันขึ้นจริงๆนะเนี่ย ต่อไปนะคะ ผิวกายเนาะมินก็จะใช้เป็นของตัวนี้เลยวาสลีน ตัวนี้ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเหมือนกันนะ ใช้มาแบบสักพักหนึ่งแล้วก็โอเค เดี๋ยวให้ดูเวลาก่อน ลดแสงแบบตีสองสี่สิบแปดนาที เห็นปะ ตีสองสี่สิบแปดนาที เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมิ้นจะไปดูชุดนักศึกษาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปไปช็อปชุดนักศึกษากันนะคะ ว่าเราจะซื้ออะไรยังไงบ้างเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปนอนก่อนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรต่อไปนะคะ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปนอนแล้วนะคะ ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบกันนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปนอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย